บายดีกับสวัสดีพี่น้องปองปายเมิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันที่หนึ่งเนาะ เดือน ที่เก้าพี่น้องจะว่าฝนตกหนักตั้งแต่หกโมงตอนนี้ป้าไป สามทุ่มแล้วพี่น้องถือว่าตกหนักรถติดกันนี่พายุมาฮอดกรุงเทพเด้อเหมือนเพิ่นบอกว่าพายุจากตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดนี่มันเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยพี่น้อง ถือว่าหนักหนาสาหัสรถติดกันละนาวเลยพี่น้องเอ้ย มาเมืองน้ำกันนี่ โอ้โหตกตั้งแต่หกโมง เนาะหกโมงแรกอ่ะ จนสามทุ่มเลยพี่น้องเอ้ยเมืองเอาเนี่ย หนัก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  นี่ชวนพ่อบ้านเล่าก็ ปั่นรถถีบมาหรือว่าปั่นจักรยานไปงานคือกันแล้วกลับนี่เสร็จใจนี่ อืมความตกหนักนะฝนนี่นะ เฮ้ย สู้ๆพี่น้องเอ้ยขับรถขับเรือระมัดระวังกันเด้อกลับบ้านกลับช่องกัน เนาะพอฝนมันหนักอีหลีนี่ คนก็ติดฝนเนาะกลับยังบ่ได้นี่ติดฟ้าติดฝนกัน โอ้ยหนัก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 แบบนี้ หนักแห้งไปเลยหนัก หนักแท้หนักว่าฝนน่ะ โอ้ตายตายตายพอมาลากระบูสิกลับบ้านจังไดนี่ แย่แล้วเป็นจังซี่นี่ กลับห้องนี่ ถ้าตกประมาณนี้ไปสัก ถึงสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนะ น้ำแท่นี้ระบายพระท่านอาจจะมีโอกาสท่วมก็ได้เนาะระบายยากเพราะฝนตกมันบ่ได้เบาๆนะมันตกมานี่ สองชั่วโมงกว่าๆเลยเนี่ย แต่แต่มันบ่แห้งหลายไปนะ อ่า โอ้ ฝนตกไปหน่อยเอ้ย ตากฟ้าตากฝนกันเนาะ น่าพี่น้องดูถือว่าแรงนั่นนี่ ใช้ได้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วตัดมาอีกพี่น้องก็เป็นวันที่ สองแล้วเนาะเดือนที่เก้าปีสองพันสิบสี่พี่น้อง เมื่อนี้ก็ แต่เช้ามาบ่ตกนะตกแต่ว่าฟ้าครึ้มอยู่ตลอดเวลาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาเก้าโมงนะแดดบ่มีเลยนั่น แดดน้อยหนึ่งก็บ่มี ตอนนี้เฮาอยู่ที่ถนนลาดพร้าวเนาะ ดูรถติดพี่น้อง ติดแฮงติดแอดติดแท้ติดว่า พอฝนตกนิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นวันจันทร์วันเฮ็ดงานนำเนาะ เฮ็ดงานมื้อแรกของสัปดาห์ รถหลาย ติดแท้ติดว่าติดเป็น สี่ห้ากิโลบ่ได้พี่น้อง บ่ได้ติดเบาๆนั่น โอ้ยรถติด ติดว่า ติดฮอดไสน้อหนู ติดหน้าเดอะมอลล์แล้วเผลอๆนี่ รถติดแฮง มื้อนี้ก็มีแนวโน้มว่าฝนคงสิตกแล้วพี่น้อง ตกแท้ๆแล้วมื้อนี้ มีแนวโน้มว่าอาจจะตกหมดมื้อก็ได้ เมื่อคืนนี้น้ำนี่ขึ้นเต็มเลยนะพี่น้อง บ่ฝนตกหนักว่า ว่าเราปั่นรถผ่านอยู่หม้องนี้แล้วเนาะ ตอนเลิกงานน่ะนะ ว่าน้ำขึ้นเต็มนี่เพิ่นเปิด เพิ่นเปิดนั่นออก เมื่อคืนเพิ่นเปิดนั่นออกน้ำนี่ พอฝนมันตกนานนะเนาะ น้ำเต็มนี่ในซ่องนี่อ้อย น้ำในน้ำแมคโครในหม้องนี้ก็ท่วมเด้พี่น้อง อันนี้คือน้ำแมคโคร ต้นนี้น้ำก็ท่วมเมื่อคืนนะ หม้องนี้น้ำก็ท่วมนะเมื่อคืน ท่วมปิดเลยล่ะแถวนี้ แต่คนหลายหลายเมื่อคืน เนาะ บ่ละแถวนี้ ให้มีคราบน้ำครับนี่ ไปตลาดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ไปตลาดบางกะปิ ไปซื้อของ ก็เลยถ่ายบรรยากาศวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ มีแนวโน้มว่าสิตกตกเหมือนมือกันแล้วมื้อนี้ นั่นเป็นอ่าเดอะมอลล์เนาะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ คนขึ้นหม้องนี้ล่ะ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ มาให้เบิ่งประมาณนี้แหล้วเนาะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีแล้วก็สบายดีเด้อ